ครับ สวัสดีครับ ดอกไม้จากสวนอรัญญานะครับ ดอกไม้ของเราก็มีดอกคุณนายตื่นสาย ดอกแพรเซี่ยงไฮ้ และดอกคุณนายแหวนเพชรนะครับ ดอกไม้ของเรามีหลายสีมากนะครับ กำลังบานเลยนะครับ
เคยเว้าเด้ว่า
สีสันสวยงามมากนะครับ สีสดมากครับ สีสดสวยมากเลยนะครับ
แมวไปนอนบ้านป้าไม่หาไป บ้านชาวบ้านนั่นประหยัดว่า เป็นเนาะว่าคน คนก็คนเราค่ะลูกจ้าว่าลูก
สีผสมนะครับ
น้องก็จะบอกคนรู้ว่าคนที่เป็นบ้าก็
สีสันสดใสนะครับ สีสดมากเลยนะครับ อันนี้แบบเป็นกระถางนะครับ
แล้วก็ว่าเรื่องเอาจน เอาบ่เป็นเลยอาจารย์ก็ว่า มันก็
อันนี้แพรเซี่ยงไฮ้นะครับกำลังเริ่ม ดอกบานแล้วนะครับ แต่ยังไม่เยอะนะครับ ดอกเริ่มบานแล้วนะครับ กิ่งอ้วนสมบูรณ์มากเลยนะครับ อันนี้สีผสมนะครับ ดอกลาย สีสวยมากเลยนะครับ